ที่ปั่นปั่นหินนะคะ ที่เมื่อก่อนเขาใช้ทำงานกันนะคะ เขามาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ ดูการทำงานเขานะคะ เมื่อก่อนใช้ปั่นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราได้ออกมาเดินที่ดงป่าทุเรียนนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็ได้มายืนอยู่ที่สะพานค่ะ สะพานที่จะจะเข้าป่านะคะ แต่ยังไม่ได้เข้าป่า เข้ามาถึงตรงนี้ก็มีเสียงนกเยอะแยะเลย นกตัวเล็กๆ ตัวเท่าเท่านิ้วโป้งนะคะ ถ่ายไม่ทัน ตัวเขาเล็กแล้วก็อยู่สูงนะคะ รอบๆจะมีต้นไม้ผลไม้เยอะแยะ ที่เห็นไกลๆนู้นก็เป็นต้นทุเรียนนะคะ แล้วข้างๆนี้จะเป็นต้นเงาะต้นต้นลำไยอะไรพวกนี้นะคะ นี่ สะพานนี้ค่ะที่จะไปข้างในป่า วันนี้ไม่เจอลิงนะคะ เข้ามา มาสายค่ะ วันนี้มาสาย แล้วข้างๆนี้จะเป็น ต้นเงาะนะคะ นั่นก็ไม่รู้ต้นไม้อะไรนะคะ ไม่รู้ต้นอะไร ผลสุกเต็มเลย แต่ไม่มีนกมากิน เต็มต้นเลยค่ะ เสียงนกเยอะมาก ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นสะพานสูงลงไปนะคะ ดู ข้างล่างจะเป็นลำธาร ข้างล่างน่าจะมีหมูป่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่พักนะคะ เวลาฝนตกอะไรมาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วข้างล่างจะมีที่จอดรถด้วยค่ะ มีดอกอัญชัน ดอกเข็ม เข็มเหลืองขาว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงทางเข้าป่าแล้วนะคะ จะผ่านอีกประตูหนึ่งก่อนจะเข้าไปข้างใน ตรงนี้จะมีบั่งมาเกาะนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะได้เจอไหม เพราะว่าค่ะเราไม่ได้มานานแล้วค่ะป่านี้ นะคะ มี มีป้ายติดไว้นะคะ แขวนไว้ว่าจะมีแมง ถ้าสังเกตดูดีๆ เขาจะเห็นเนี่ย ตัวนี้ค่ะเราเจอที่ป่าอื่น นี่ ต้องดูที่ต้นไม้นะคะ พวกบางพวกอันเนี้ย ต้องตาดีๆค่ะ ต้องคอยจับตาดู เพราะว่ากิ้งก่าที่บินได้น่ะ ไม่ให้เห็นง่ายๆนะคะ เขาไวมาก อีกป่าหนึ่งค่ะ เราเคยเจอ ที่นี่ยังไม่ได้เจอนะคะ น่าจะมี เพราะว่าป่าที่นี่ร่มรื่นมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวค่ะเราจะไปเดินข้างในนะคะ เจออะไรค่ะ เราจะถ่ายให้ดูนะคะ ออกป่ามาแล้วค่ะ แล้วผู้หญิงที่ข้างหลังน่ะ ทักทายด้วยนะ เขาทักว่า Good morning แล้วยิ้มให้ด้วย ที่นี่จะมีงูนะคะ อยู่บนต้นไม้ งูเขียวลายๆ ต้องดูให้ดี ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกค่ะ ตรงนี้ก็ไปได้นะคะ เข้าทางเข้าป่า ใครชอบทางทรหดก็ไปทางนี้ค่ะ จะเย็นตลอดทางเลยค่ะ มีต้นต้นไม้ตลอดทางเลยทางนี้ แต่ค่ะเราจะไปทางนี้ค่ะ เผื่อจะได้เจอเจ้าบังแถวๆนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีแมงมุมตัวเล็กตัวหนึ่งนะคะ อยู่ตรงกลางกล้องค่ะ แต่ตัวเล็กนะคะ ไม่เห็นชัด เห็นดำๆนั้นใช่ไหมคะ ตัวเล็กนิดเดียว กระรอกปลอมเยอะ ข้างในนี้ก็จะมีกระรอกนะคะ มีกระรอกมีสัตว์อะไรอยู่ข้างใน น่าจะมีเจ้าตัวนี้ด้วย แต่ไม่รู้เขาไปอยู่กันที่ไหนนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ค่ะ เราเคยมาเก็บผักกูด ต้นไม้ที่เขาตัดลงเขาจะตัดเป็นท่อนๆแล้วมาเรียงเป็นแบบนี้นะคะ บาง บางต้นเขาก็ตัดเอาไปปั่นเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วเอามาใส่ต้นไม้ต่อ เขาไม่ทิ้งนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้มีเขาทำ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าเขาทำอะไร แต่ก่อนมาเขาปิดนะตรงนี้ อ๋อ ทำทางน้ำ เขาเอาหินมาเรียงค่ะ เป็นทางน้ำ นู่นลงไปนู่น ลงไปข้างในนู่น ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ที่ปั่นปั่นหินนะคะ ที่เมื่อก่อนเขาใช้ทำงานกันนะคะ เขามาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ ดูการทำงานเขานะคะ เมื่อก่อนใช้ปั่นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนใช้แรงงานคนเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเดินในป่านะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนู่นนะ เดี๋ยวจะไปตรงนี้นะ ไม่รู้จักนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะเราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย